เอาหางได้หางตาไปก่อนก็ได้
มันจอดซ้าย
มึงฟังกูนะเนี่ยจุดแอบเยอะมากนะเพื่อนเพื่อนบนตึกอะไรอะจุดซ่อนเยอะมาก
ขึ้นมาบนตึกแล้วขึ้นมาบนตึกแล้ว
ข้างบนสองคันใครอะ
ขึ้นมาบนตึกแล้ว
ลงขึ้นไปตึกไหนน่ะ ไปตึกไหนน่ะ
ตึกข้างล่างเนี่ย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 
มันอยู่ข้างบนเต็มเลยนี่
ไม่มันอยู่ข้างบนในบนบนในนี่เฉยปืนมันอ่ะ
บนโรงแรมปะ
ลานสเก็ตเหรอ
สเก็ตใช่มันอยู่ลานสเก็ต
งั้นไปข้ามมันก่อนไหมลานสเก็ต
ใช่มึงมึงมึงก็มึงก็เอารถขึ้นตึกไม้ได้ดิเต๋ รถกูมันความเร็วไม่ถึง
เออเออแท็กข้างบนนี่แท็กมันนะตรงเหินอะ
ใช่ใช่เนี่ยกูชนกับมันอยู่เนี่ย กูชนกับมันอยู่เนี่ย
ได้มันตกตกตกน้ำไหม
ปั๊มโยปั๊มโยมันจะเหินขึ้นมันชนละป๊อป
มันข้ามไปอีกฝั่งนะ
ข้างล่าง
มันเหินไปในรู
เอ็นรูอีกฝั่งนึงอะ
มึงจะบังทำควยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาเร็วไม่ถึงเหมือนกันลง
เหินขึ้นไปดิ
เอากูถึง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 มุมก๊อตมุมก๊อต
ไปพี่พี่เรียกผมมีอะไร
พี่ระยะปืนถึงเปล่าถามก่อน
ถึงถึงถึงกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงข้างบนแล้วมันถอยมันถอยไม่เห็นกูถึงปุ๊บมันถอย มันถอยมันถอยอยู่มันถอยมันไม่กล้ามันไม่กล้ามาตรงนี้
แต่เพื่อนมันติดอยู่ในช่องนั้นคนนึง
เออเพื่อนมันติดอยู่เพื่อนมันติดอยู่
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งก่อนเลย
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
รถกบรถกบรถก็เขาเนี่ยขับลงไปข้างล่าง
พี่เบนมันลื้อ
อะไรนะพี่อยู่บนธนาคารนี่ไง
ยิงได้โอเค
หน้าหน้าธนาคารละ
เดี๋ยวถ้ามันมาผมจะวางไอ อี พี สี่แยกเลยนะ
โอเคโอเค
ยิงได้อะ
ยิงแบบหวานเจี๊ยบอ่ะกูยิงได้หมดอ่ะ
ความความความคิดดีนะเนิร์ดความคิดดีนะพี่ตีแท็กมันพี่ตีแท็กมันพี่
เอ้ยหน้าแลนหน้าแลน
ไม่
มาตาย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 
สวยครับลง
ชนเลยชนเลย
ชนเลยชนเลย
มามามาบวกตรงนี้เลยสี่แยกเลย
เลยวาง อี พี เลย
เอาขอเยอะๆ อี พี ขอเยอะๆไม่ใช่มาขอโดนเยอะๆขอโดนใจกลางอ่ะ
กบกบกบบนลานสเก็ตใครอ่ะของมันเหรอ
วางสี่แยกวางสี่แยกของวางสี่แยก
ไล่เคลียร์ปืนรอบน้อย
ตกเยอะตกตกหนึ่งสองคัน
บ้านเราหลุดบ้านเราหลุดบ้านเราหลุดบ้านเราสองตัวหลุดบ้านเราสองตัวหลุดบ้านเราสองตัว หลุดบ้านเราสองตัวบ้านเราสองตัว
มากิจการมากิจการช่วงนี้มากิจการมากิจช่วงนี้มากิจการ กูยิงไม่ได้มากิจการ
เอาเข้าพุ่มได้
สวยจัดสวย
บนบนบนลานสเก็ตอ่ะ
หนึ่งตายหนึ่งปืนตายปืนมันตายชิคา
กลางไฟหน่อยกลางไฟ
ก็บอกกักในธนาคารนะกักในธนาคารนะ
กูล่วงกูล่วงกูล่วง
ปืนมันตายหนึ่งนะ
ไหนวะ
ไอ้ธนาคารมันช่วยได้
ในธนาคาร
อย่าไว้ในธนาคารมันช่วยได้มันจุดจุดมันชุบได้
เฮ้ยกบบนบนลานสเก็ตอ่ะของมันนะ
ไอ้มาช่วยหน่อยลานสเก็ตเนี่ย
ไหน
มันจอดอยู่มันจอดอยู่
ใครมันยิงกูวะ
ผมยิงไม่ได้ว่ะมันไม่โดนอ่ะ จะมาเอาศพไปแล้ว ในธนาคาร
ไม่รู้ได้ไง
ยิงให้มันตกได้ไหมผมไป
ผ่านนัวจัด
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมาก
โดนอุ้มไปทางอีโป้นะ
จะหมดมันจะหมด
สวยมันตายจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วไปช่วยมันตรงกลางหน่อย
หมดแล้วมันจะหมดแล้ว
กินยากันเลยกินยากันกินยากัน
กระจอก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 
ไอ้เหี้ยมันไอ้ไอ้บ๊อบปะน่ะไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบอยู่บนลานสเก็ตไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูช่วยไปไปเอาวันนี้เรา
เพื่อนอยู่ขวาเพื่อนอยู่ขวาขวาขวา
ล่วงไอ้บ๊อบล่วงไอ้บ๊อบล่วงตรงไป hotel เลย ไป hotel เลยบ๊อบล่วงขึ้นรถหน่อย
ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คตามพี่มาหน่อยปาร์ค
ถือศพไปก็ได้นะเว้ย
ล่วงเอกไอ้บ๊อบล่วงเอก
เราไม่ต้องเล่น
ไอ้บ๊อบล่วงเอก
ไอ้ซ้ายจะไม่ศพ
พี่ดีเหรอ เออไป
เพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยมันหล่อนเดินเข้า
เอ้ยมันดันมันมันมันดันไปส่งเพื่อน
เฮ้ยมันตีลุงตาย
ไอ้เต่าหลัง
กูเปลี่ยนกระสุนนี่ไอ้เหี้ย
ได้ รอได้รอได้มันทำอะไร
ได้ได้เคลื่อนไหว
ไอ้บ๊อบยังอยู่ข้างบนนะต้องไปไอ้นี่นะไป hotel ข้างบนนะ น้องฟังพี่นะไอ้บ๊อบยังอยู่สักคนหนึ่งนะไอ้บ๊อบยังอยู่นะ
ตายตรงกลางฟังกู
ไปรีทางนะ
เนื้อพี่เนื้อพี่เนื้อตามมาพี่เนื้อ
ไงเนี่ยพี่เจอละแบรี่ไปเลยพี่เจอละพี่เจอละ
บ๊อบตายบ๊อบตาย
สวยสวย
พี่ตีมันมีกบกบมันรอดไป
มามามาหน่อยมา
ไอ้เห็นแล้วกบสีฟ้าใช่ป่ะไอ้ปื๊ด
กบมันรอดไป
กบสีฟ้าใช่ป่ะ
โอ้ยกบ แท็กเหรอครับเอ้ยแท็กตกเหรอ บนแท็กบนแท็กดำฝั่งนี้ยิงให้หน่อยได้ปะ
ไอเนวพี่จิ๋วยังอยู่ไหม
กินยากัน
อยู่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 
กินยากันกูยิงไม่โดนนะกินยากันกินยากันกินยากัน
มากลางหนนมากลางหนนมากลางหนน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่วาง อี พี ให้
ตกรถตกรถพี่ก๊อต
เฮ้ยเนี่ยมันวิ่งอยู่นะธนาคารคนเดียวเนี่ยเฮ้ยมันวิ่งอยู่นะ
ยิงเด็ยิงเด็
วิ่งอยู่ที่เบิกรถนะไอ้ที่เก็บรถอ่ะ
เอาเลยกลางเลยกลางเลยกลางเลยออกให้แล้ว
ใช่ไหมมาลงมาลงมาลงฝั่งนี้ นี้ฝั่งกระดาษ
มาลึกๆเลยดึงมาลึกๆเลย
เอาสมมานะอยู่พี่
ปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่รถกบกับปืนอยู่นี่
ใครใครอยู่บนรถ
ข้างหลังข้างหลังมันอยู่หลังธนาคารหลังธนาคารหลังธนาคารเอ่อกบหนึ่งคันแล้วก็มันมาชุบเพื่อนศพซ่อนอยู่หนึ่งศพหลังธนาคารนะหลังธนาคารนะ ธนาคารมาในซอกเลยข้างหลังธนาคารจะมีซอกเล็กๆอยู่ตรงเข้ามา
ตกตกตก
มันมีชุบเพื่อนอยู่ข้างในซอยสองคนนะชุบเพื่อนข้างในซอยสองคน
วิ่งวิ่งวิ่งมาช่วยหน่อยดิวิ่งมาช่วยหน่อย
เลี้ยวขวาไปก๊อตเลี้ยวขวามา เลี้ยวขวาเข้ามาเลี้ยวขวาเข้ามา
วิ่งไปทางหน้าหน้าโรงพยาบาล
หนึ่งมันขึ้นรถจะขึ้นรถจะขึ้นรถมันจะหนีจะหนี ยิงปืนหน่อยยิงรถหน่อย
สวยโลงสวย คมคม
มากินยากันกินยากันกินยากัน
การกินยากันตัวนั้นกินยากัน
ไอ้จุกก็กินยากันไอ้จุกก็กินยากันเฮ้ยมาเล่นต้องเล่นซอยนี้นะต้องต้องมาหน่อยนะไอ้เป๊ปไก่ก๊อตเล่นอยู่
มามาขึ้นมาขึ้นมา
มึงก็แทงคนหนึ่งไม่ได้เหรอวะ
มันมันมัน
เออโอเคตายหมดไอ้เหี้ยไปไปชุบไป
มันตายแล้วแต่ชุบ
เหลือตัวนึงมันเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงไปไหนแล้ววะ
ข้างหน้าปั๊มแท็กข้างหน้า
โทษทีเพื่อนมันต้องเทรดว่ะก๊อต
ในซอยตายหมดยังพี่ตี
เจ็ดเดี๋ยวมันตายหมดแล้วมันเหลือตัวนึงอะโอเคมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเป๊ป
เจอเจออยู่ไหมได้แล้วได้แล้ว
ครบแล้วเราครบแล้วในวอลเราครบแล้ว
คนนะตรงกลางถนนมีสิบสองคน
สองคน
ใช่สิบสองเองเหรอ
อ่ะฮะมันไปไหนหมดวะเฮ้ยรถม่วงใครอ่ะ
สิบสามมีแค่สิบสาม
ไอ้ไอ้เนิร์ดไอ้ไหน
ไหน
ตกใจ
สับปุยตีนแตก
สิบห้าคนตอนนี้มีสิบห้าละ
ไอ้เหี้ยอ๋อข้างบนไอ้นี่มีอีกหนึ่งไอ้เหี้ยข้างบนไอ้ไอ้ขึ้นไปแป๊บนึงไอ้ข้างบนไอ้นี่อีกหนึ่งมันไม่ได้เล่นเลยอะรอบแรก
ไอ้แท็กข้างบนเหรอ
เฮ้ยเจอเจอเจอพวกมันเจอพวกมันเจอมันปั๊มบนไอ้เหี้ย
ผมผมพี่ตีพี่ตีผมผมผม
สีเหลืองนะรถมันไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ผมพี่ผมผมผมอุรุตใช่ไหม
เออ
ได้แล้วได้แล้วกูได้มันละ
ถือศพซ่อมก็ถือศพ
อีกหนึ่งเอามาอีกหนึ่ง
ได้ไหนนะ
ตอบเอารถกระจายกัน
เฮ้ยหน้าคุ้นๆยังครับขอฟังเสียงหน่อย
ไม่ใช่ละตี
โอเคนึกว่าแม่ครับโทษที
กระจายหน่อย
เห็นไว้หนวด
ผมแม่เลยเหรอ
ใช่ใช่แม่แม่แม่พี่ไม่แม่แม่พี่ไว้หนวดแบบนี้ไงพี่เลยตกใจไง
เติมน้ำมันเรียบร้อย
แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
แวะอีกแล้ว
จะไม่ได้แกหนูไม่ได้แกแต่หนูแค่เหมือนแม่พี่เฉย
โอ้โห
ตีแวะอีกแล้ว
แวะปั๊มเนี่ยมันหมดไอ้ปื๊ดอะไรเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยนี่
เล่นเข่านะเล่นเข่านะน้องเล่นเข่านะอยากกระแดะให้กูเห็นว่ามึงเล่นถนนอีกนะ
มากูเองเว้ย
อยากกระแดะให้กูเห็นนะ
เดี๋ยวกูเองไอ้สัตว์
วันศุกร์พี่ว่างไหมครับ อยากเชิญมาเป็นวิทยากรที่แม่ฟ้าหลวงเรื่องการควบคุมอารมณ์และมารยาทการเล่นเกมครับนอกจากพี่ยังมีตัวแทนจากแกงโอริโอและกระเทยรังสิตมาด้วยเทียเดียวกับพี่มีค่ารถห้าสิบ
ไกลครับรถอยู่ไกลครับรถอยู่ไกลมาแล้วพี่
พ่อของพิทยาทานไอสัตว์การควบคุมเออมีใครวิ่งมาเสื้อดำอ่ะพวกมันมั้งอ่ะเราเราแวงไว้ก่อนนะ
ประชาชนประชาชน
โอ้แล้วจอดสักไกลเลยเหี้ยมึงจอด
จะพ
โอ้ย
มันหมดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ไปจอดกับเพื่อนนะเว้ยเป๊ปมึงว่ามึงดูว่ามึงโง่ขนาดไหน
อืม
ไอ้เหี้ยมันก็ค่าเท่าเดิม
มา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 พร้อมสามสองหนึ่ง
สามสิบ
พูดได้นะครับ
สามสอง
สามสิบไปเลยเดี๋ยวสามสิบ
เยอะกว่าเดิมอีก
มาดังเบซานู่นอ่ะไอ้บ๊อบมึงกลัวมึงอะนู่นไอ้เหี้ย
มันขออนุญาตเล่นคีอาร์นะ
ไปเลยมึงขึ้นเมืองบนไปเลยมึงขึ้นเมืองบนไปเลยมึงอย่าย้อนนะเว้ย
ไอ้นิว